สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเส้นตามเส้นทาง Google ไปนะครับ เพื่อจะไปซื้อของที่ร้านเดอะเบสกันนะครับ นี่ก็คือจะสะพานข้ามมาจากทางฝั่งนู้นนะครับพาต้าอะไรแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องขึ้นนะ ตรงนี้ให้เราอยู่ข้างล่างไว้นะครับ นี่ก็คือโรงพยาบาลศิริราชนะครับนี่โรงพยาบาลศิริราชจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ศิริราชให้เราอยู่ข้างล่างไว้นะครับ แล้วก็อยู่เลนกลางไว้นะนี่ขับไปเรื่อยๆปุ๊บ นี่ก็คือโรงพยาบาลนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นเขาเรียกไฟแดง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสะพานลอย อยู่เลนกลางไว้นะ ไม่ต้องชิดขวาและชิดซ้ายนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็คือไปท่าน้ำนะครับเราไปกันเลย ปึ๊บ สังเกตเห็นว่าเป็นไฟแดงนะครับ ที่เราจอดติดไฟแดงอยู่เลนกลางนะครับเราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายและไม่ต้องเลี้ยวขวา เราจะขับตรงไปเพื่อที่จะไปวัดระฆังนะครับ เส้นวัดระฆังนะขับตรงไปเลย ปึ๊บร้านเดอะเบส จะอยู่ติดกับไฟแดงนะครับพอหลุดไฟแดงมาปุ๊บห่างกันนิดเดียวเองนะครับนี่ห่างจากไฟแดงก็คือตีนสะพานลอยเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านเคียมมัวร้านขายยาเนาะ ร้านเราจะอยู่ตรงข้ามกับอรุณอมรินทร์22นะครับ ตรงนี้ก็คืออรุณอมรินทร์22นะครับ ร้านเราก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับเอ๊ะนี่ร้านนี้เดอะเบสนะครับ แล้วเราก็จะขับไปนิดนึง นี่นะครับ นี่ก็คืออรุณอมรินทร์22แล้วกวาดสายตามาเลยครับ นี่ร้านเราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าลูกค้าจะจอดรถใช่ไหมครับ ร้านเราจะมีที่จอดรถจอดได้คันหนึ่งนะ นี่ตรงนี้ อันนี้คือร้านเรา ลูกค้าก็เดินลงมาตรงนี้นะครับ แต่เราจะต้องไปกลับรถที่วัดระฆังนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากกลับรถหรือต้องการจอดตรงร้าน จอดตรงนี้แหละครับ เป็นลานจอดรถของเอกชนนะครับ มันจะจอดรถได้ประมาณ200คันเลยนะ นี่ที่เขาเลี้ยวเข้าไปจอดกันนะครับหลุดไฟแดงมานิดเดียวเอง ตีชิดซ้ายไปเลยว่าจะจอดรถตรงนี้นะครับ สังเกตเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเขาเรียกอะไรนะ ร้านขายของเล็กๆนะ ตัดผมด้วยร้านตัดผมนะครับ อันนี้จะเป็นร้านโดยเฉพาะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถข้างในเลยนะ จอดได้เยอะมากนะครับ ลูกค้าก็จอดตรงนี้แล้วก็ข้ามถนนไป ข้ามถนนก็คือข้ามตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มองซ้ายมองขวานะ ข้ามถนนปุ๊บก็ฝั่งนี้แล้วก็เดินย้อนไปตรงไฟแดงนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปที่สต็อกเรานะครับ ลูกค้าก็ขับตรงไปเลย ถ้าเกิดลานจอดรถตรงเมื่อกี้ที่แนะนำไปมันเต็มนะครับ คุณลูกค้าจะต้องจอดตรงนี้ ลานจอดรถของศิริราชเดี๋ยวก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลาต้นจันทร์นะครับ สังเกตไว้ศาลาต้นจันทร์นะครับ นี่ตรงนี้ก็คือจะเป็น นี่ร้านขนมจีนซึ่งอร่อยมากนะครับ ตรงนี้มีลานจอดรถตรงนี้อรุณอมรินทร์24อรุณอมรินทร์20ลูกค้าก็เข้าไปเลยเนาะ นี่เข้าไปเลยจอดรถได้อีกน่าจะประมาณ30กว่าคันนะครับ ต่อไปเราจะไปที่สต็อกเรานะครับ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนะครับนี่เดียวห่างจากนั้นประมาณสัก300 เมตรได้ห่างจากไฟแดงนะครับขับมาเรื่อยๆจุดสังเกตหลักก็คือสะพานลอยตรงวัดระฆังนะครับ เราสามารถกลับรถตรงสะพานลอยได้เลยเพราะว่าสต็อกเราอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตเห็นสีเขียวไหมครับที่กำลังนี้อยู่นะครับนี่ขับไปเรื่อยๆปุ๊บสังเกตละโอเคสะพานลอยแล้วนะ ฝั่งซ้ายนี่คือเซเว่นนะครับสังเกตไว้อันนี้ก็คือประตูวัดระฆังนะครับ เราก็กลับรถตรงนี้เลยปุ๊บนี่ครับกลับเพื่อจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับปุ๊บพอเรากลับรถมาปุ๊บนี่ใช่ไหมครับเรามาอยู่ถนนนี้ละ นี่คือตีนสะพานลอยนะครับ สังเกต ปุ๊บเราก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็เบี่ยงไปนิดนึงนะครับ ก็คือวัดระฆังเนาะนี่ประตูวัดระฆังนะอันนี้คือเซเว่น ปุ๊บเราก็ออกมาเลยปุ๊บนิดนึงนี่ครับนิดเดียวห่างจากสะพานลอยประมาณ59เดินได้มั้ง นี่ก็จะเป็นร้าน GW Food ก็คือร้านขายอาหารน้องหมา ก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ แต่เขาเปิดอยู่นะ แต่เขาเปิดนิดเดียวนะครับนี่สต็อกก็อยู่ตึกเขียวๆนี่ครับ นี่จะรับซ่อมพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยลูกค้าก็เข้าไปในนี้เลยนะครับที่จอดรถหรือจะจอดริมถนนแล้วก็เปิดไฟกระพริบได้นะครับตึกสังเกตตึกเขียวๆนี่นะ โอเคนี่ สวยอ่ะเดี๋ยวเราเพื่อไม่การเสียเวลาเราจะวิ่งไปสาขาหนึ่งละเพราะว่าเราก็ต้องกลับรถตรงวัดระฆังอยู่ดีนะครับพอเรากลับรถแล้วไงต่อครับปึ๊บเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับเราจะผ่านธนาคารกรุงศรีนะนี่ธนาคารกรุงศรีไปแล้วคันนี้ก็จะเป็น ไปเรื่อยๆนะครับขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับนิดนึงนิดนึงใกล้ไฟแดงแล้วครับ จุดสังเกตหลักก็คือ เอ้าข้ามเลนครับเอาใหม่เราข้ามมาฝั่งนี้นี่ก็คือสังเกตหลักก็คือเรามาฝั่งนี้อยู่นะนี่คือร้านถ่ายรูปพิษณุนะครับคุณลูกค้าก็ตีไฟชิดซ้ายไว้นะแล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปจอดรถก็คือตรงนี้นะครับเห็นมอไซค์ไหมเนี่ย เราตีไฟชิดซ้ายไว้เลยชิดซ้ายไว้แล้วเราก็เข้าไปจอดตรงนี้แล้วถึงจะเข้าไปซื้อของที่ร้านเดอะเบสได้นะครับมอไซค์จอดได้เลยแต่ถ้ารถมาก็คือรบกวนโทรหาเราก่อนเนาะ02 411 0318นะครับโทรหาเราก่อนแล้วถึงจะเข้าไปจอดได้เราจะเคลียร์ที่จอดไว้ให้นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ ก็คือห่างจากไฟแดงนิดเดียวแล้วก็หลุดไฟแดงมานะครับ